ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้กำลังเผาหน่อไม้ลวกนะครับ ที่ไปหามาได้นะครับ เผาเสร็จแล้วก็จะทำหน่อไม้ซิ่งนะครับ เก็บไว้กินได้ตลอดปีนะครับ ตอนนี้กำลังเผาอยู่ครับ นี่นะครับ กำลังเผาอยู่
ได้หลายปะ
หลายแล้วเนี่ย
อุ้ยวันนี้คือนอนไงแท้
ใหม่ ไม่งอดตอดแม่เลย
กินยา
เนื้อตอนอีก
ไม่งอดใส่มัน
<laughs>
ไม่งอดตอด
ตะฟืนตะฟืน
ท่านดูมาใส่ก่อน
พี่ก็อย่างน่ะ พี่พี่เขียว
โอ้ นี่ครับไปหามาได้
โอ้
โอ้ยเขา
วันนี้ร้ายหลายแล้วก็นอนสวยด้วย
โอ้
จ้า
โอ้ขอ
อืม สวยทุกอย่างเลย มา มาเลยมาเลยอย่าไปไกลไปนั่น หาปู่ดีนะน่ะ
เขาไม่เขา
โอ้ยมาตีคนเด้อ
ครับ ตอนนี้กำลังเผาอยู่นะครับ เผาเสร็จแล้วก็จะทำหน่อไม้ซิ่งนะครับ
นั่นเขาไม่ซิ่ง
ถ่ายตอนเป็น
ไม่ถุงขนมนะ
ไม่ซิ่งแล้วเขาเรียกตามมันนั่นมันเนี่ย
มันปิ้งเราไม่ถุง
หน่อไม้ซิ่ง หน่อไม้ถุงก็จะเหมือนกันนั่นแหละ
ทำด้วย
เลยทำเลย
ถุงไหมแซ่บเอาถุงขึ้น
คือไปเผาน่ะ
ว้าย
ร้อน
ห้อนมันเดียว
โอ้ย
เออบ่แม่นไว้เฮ็ดได้ทำไม
ร้อนแล้ว
โอ้ยไม่ใช่ของเล่นนะ
ประมาณ
จ้า
แล้ว
ของลำบากเลยเนี่ย
แม่น
งั้นสิว่าเผาก่อนเลย
เออ
มันหลาย
โอ้เสร็จแล้วก็ไปแกะใช่ไหมคะ
จ้าแกะล้างน้ำผัดถุง
แกะล้างน้ำแล้วก็แพ็
โอ้
นึ่งพุ่นแล้ว
คถุงแล้วก็นึ่งอีกด้วยจ้ะ
ล่างน้ำ
โอ้เหรอ
แกะล้างน้ำ
แล้วก็ต้องเอาไปห่อยอีกเด้
โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวจะฝากเขาได้ได้ได้หน่อไม้นี่มา
จ้า หลายขั้นตอน
ไปขั้นตอนดู
หลายขั้นตอน
กว่าจะเป็นน้ำไม้ถุงน้ำไม้เผา
เอามาสุมสุดเลยก็กัน
ใช่
เผาขึ้นตั้งแต่
หน่อไม้ถุงหน่อไม้เผา
มันละอุ เจ้าจะเผาแต่นอกไปแล้วเป็นดอก ผมสุมขึ้นเลย มันก็ละอุกันขึ้น เดี๋ยวมันก็ตั้งเสียง
ครับผลงานที่ไปหาหน่อไม้มานะครับฝนก็ตกรีบหนีมา ตอนนี้บอกแล้วนะ
อ่ะมันไปไหนยิ่งอ่ะ ไปดูงานหรือ
เตรียมทำหน่อไม้ดอง
มันเพิ่งได้ไปนี่นึกว่าไปอาทิตย์นั้นแล้วชาบูนี้
บัวที่เดียวไม่ได้ไป เพื่อน
ครับหลังจากไปหามาแล้วก็ให้ป้าช่วยทำนะครับ เราจะทำอะไรกินเนี่ยครับเนี่ย ต้มใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อ ต้มกับน้ำพริกกะปินี่ ผัดเสร็จแล้วก็จะล้างแบบนี้โอ้โหนี่ ป้าช่วยทำให้นะครับ เราไปหามาก็เดินเขาเหนื่อยแล้วทำอีกไม่ไหวแล้วต้องนั่งดูแล้วกันตอนนี้เตรียมไว้กับทำหน่อไม้ดองนะครับ หลังจาก สับเสร็จแล้วก็จะนำไปแช่น้ำ
หนึ่งคืน
หนึ่งคืนนะครับ แล้วพรุ่งนี้ถึงจะดอง ครับ ตอนนี้หลังจากปอกแล้วล้างเสร็จแล้วก็จะนำมาใส่ถุงนะครับ ใส่ถุงเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็จะเอาไปนึ่งครับนึ่งประมาณสามสิบนาทีนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้เอามาบรรจุ ถุงอีกชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งเก็บไว้ข้ามปีเลย
นอนได้พี่
นี่ครับขั้นตอนการนึ่งขณะนี้กำลังเอา
ไม่นี่แหละมันหมดไปข้างที่ชอบ เดี๋ยวมันก็ระอุ ได
ใส่กระทะ
้
นะคร
เปิดัน้ำเหียง
บ
โอ้มันแห้ง
เสร็จแล้ว
โอ้ให้มันน้ำมัน
นี่นะ
ก็จะเอา
แห้ง
น้ำไม่เหนียวนี่นะน้ำเตา
ฝามาปิด
เดี๋ยวหนูจะใส่แล้วนี่แหละ
นี่นะ
จะเพิ่มไปเลยออกร้อนอีกไง
ก็จะประมาณ สามสิบนาทีนะครับ
ขานั่นที่ชอบได้มาวาง ขาเตา
เสร็จแล้วก็จะเอาออก เมื่อเย็นแล้วก็จะใส่ถุงอีกชั้นหนึ่ง ครับสำหรับตอนนี้ก็นึ่งได้ที่แล้วนะครับ ก็กำลังจะเอาออกนะครับ เอาออกให้มันเย็นเสร็จแล้วก็จะบรรจุถุงอีกชั้นหนึ่งเพื่อเก็บไว้ ใช้บริโภค ประกอบอาหารต่างๆ เมนูต่างๆได้นะครับ เก็บได้ทั้งปีเลย แล้วก็เตรียมชุดใหม่เข้านึ่งต่อไปนะครับ มันมีเยอะนะครับ ก็ ตอนนี้เตรียมไว้กับทำหน่อไม้ดองนะครับ หลังจาก สับเสร็จแล้วก็จะนำไปแช่น้ำ เสร็จแล้วก็จะได้นำไปบรรจุในภาชนะเพื่อเก็บไว้ ต่อไปนะครับ ก็ขอจบทริปหาหน่อไม้ในปีนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ขอขอบคุณนะครับ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับ ติดตามด้วยว่าจะ มีคลิปอะไรมาให้ชมนะครับ ขอบคุณครับ